สวัสดีครับผมสวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย ที่กำลังติดตามอยู่ทุกท่านนะครับ ทั้งที่ในต่างประเทศและก็ในประเทศนะฮะ แถวโซนยุโรปนะครับติดตามกันดีจังนะฮะประเทศไทยก็ ไปอยู่ยุโรปกันเยอะนะฮะทั้งยุโรปทั้งอเมริกา สวีเดนเนเธอร์แลนด์อิตาลี ฮ่องกงออสเตรเลียมีนะครับผมช่องปู่เยี่ยมพารวยก็ขอบคุณที่ติดตามนะฮะ อ่ะวันนี้เราก็ มาเจอกันก็ไม่คุยกันอะไรกันละครับคุยกันแต่เรื่องเลขนั่นแหละ นะฮะ คุยกันแต่เรื่องตัวเลขนะครับผม ปู่เยี่ยมก็มีแนวทางนำตัวเลขมาฝากนะฮะ วันนี้เราจะพากันไปคุยถึงตัวเลขที่ มีชื่อว่า เลขชี้เป้านะฮะ ตัวแรกก็คือเลขหนึ่งนะเลขหนึ่งเป็นตัวแทนของพระอาทิตย์นะฮะ พระอาทิตย์เนี่ย สนับสนุน ตัวเลขอื่นนะฮะ หนึ่ง นอกจากนี้หนึ่งก็ยังเป็นตัวเลขที่เริ่มต้นนำไปสู่ จำนวนที่เพิ่มขึ้น นะครับ นะเลขอีกตัวหนึ่งก็คือเลขเก้านะครับเลขเก้าก็เป็นดาวพระเกตนะครับ เป็นเส้นตัดที่ค้นพบโดยภายหลังนะมีอยู่ สองจุดสอง ตำแหน่ง ออยู่ในจักรวาลนะ ก็นักปราชญ์ก็นำเอาตัวเลขเก้าเนี่ยมาเป็นตัวเลขสนับสนุนทั้งฝ่ายกำลังดีและกำลังไม่ดีนะ สนับสนุนตัวเลขอื่นนะฮะ อ่ะเรามาดูว่าเลขหนึ่งกับเลขเก้าเนี่ยจะเป็นตัวเลขชี้เป้าได้อย่างไรนะฮะ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับผม อ่ะปู่เยี่ยมเตรียมไว้แล้วตามมาดูนะฮะ ตามมาดู ตามมาดูตัวเลขที่มีชื่อว่าเลขชี้เป้านะฮะ ชี้อย่างไร นะครับผม เลขชี้เป้าชี้อย่างไร อ่าหนึ่งเก้าเอาวางตรงนี้ก่อนนะครับผม มาดูว่าเลขชี้เป้าชี้อย่างไรนะฮะ อ่ะเขียนหัวไว้ก่อนนะครับผม เลขชี้เป้า เลขชี้เป้าตัวนี้นะมันจะชี้ เป็นได้ทั้งเลขวิ่งแล้วก็เลขตัวประกบตัวอื่นนะฮะ เอางวดสิบหกสคนะฮะ หกห้าอ่า เขียนอย่างนี้ก็แล้วกันนะฮะ แล้วก็วางตัวเลขให้ดู นะ ความหมายก็คือเก้ากับหนึ่งเป็นเลขชี้เป้านะฮะ เรามาดูกันนะครับผมจะเขียนให้ดู สี่ศูนย์ห้า กับห้าสามนะ เราจะมาดูว่าเลขชี้เป้าชี้อย่างไรนะฮะ อ่ะผมจะเขียนลง การชี้เป้าของเลขหนึ่งกับเลข เก้านะฮะ สี่ศูนย์ห้า ห้าสาม เราทำสองฝั่งนะ ฝั่งนี้ขอเป็นสีน้ำเงินนะ สี่ศูนย์ห้า กับห้าสาม มันจะชี้เป้าไปแบบไหนมาตามดูนะฮะ เป้าตัวแรกอ่าขอเป็นเลขหนึ่งนะเลขหนึ่งฝั่งนี้ เขียนลงไปนะครับหนึ่งหนึ่งหนึ่ง ห้าสามตัวนี้ก็เอาหนึ่งหนึ่งมาตั้งนะฮะ ฝั่งนี้เก้าเก้าเก้านะครับผม อันนี้ก็ เก้าเก้านะ อาจจะทำเลขสองตัวอีกนะ สองตัวเราจะเขียนลงตรงนี้ศูนย์ห้า กับหนึ่งหนึ่งนะฮะ ฝั่งนี้ก็เขียนศูนย์ห้า กับเก้าเก้า อาจจะทำแบบไหนกันมาตามดูนะครับผม ลมพัดแรง อ้าว เลขชี้เป้าที่เป็นเลขหนึ่งนะฮะ หนึ่งกับเก้า อ่าเลขชี้เป้าที่เป็นเลขหนึ่งนะเราลอง ลบกันดูนะ หนึ่งหนึ่งลบศูนย์ห้านะฮะ หนึ่งลบห้าเหลือที่สี่ หนึ่งลบสิบหนึ่งลบศูนย์ก็คือหนึ่งลบสิบนะฮะ ก็เหลือที่เก้า นะได้ได้ตัวเลขผลออกมาเก้าสี่นะฮะ อ่าเรามาดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้ให้เป็นบวกนะครับผม เก้าบวกห้าได้สี่ เก้าบวกศูนย์ก็ได้เก้า ผลก็ออกมาที่ เก้าสี่เหมือนกันนะครับผม อ่ะเราลองบวกตัวนี้ เก้าบวกสามเป็นสิบสอง ใส่เลขสองนะ ฝั่งนี้บวกนะบวกเช่นกันบวกเช่นกันอ่าได้สิบสอง เก้าลบเก้าบวกสี่เป็น เก้าบวกห้าเป็นสิบสี่นะได้สี่สอง อ่าฝั่งนี้หนึ่งลบสามก็ได้สอง หนึ่งลบห้าก็ได้สี่ อ่าสี่สองเหมือนกันนะครับผม ไม่น่าเชื่อเลยว่า เลขเก้ากับเลขหนึ่งเนี่ยส่งผลให้อิทธิพลตัวเลขเนี่ยออกมาเหมือนเหมือนกันเลยคือได้เก้าสี่กับเก้าสี่ได้สี่สองกับสี่สองนะ อ่าเรามาดูสามตัวนะ สามตัวเก้าบวกห้าได้สิบสี่ เก้าบวกสิบเก้าบวกศูนย์ก็ได้เก้า เก้าบวกสี่ ได้สาม สามเก้าสี่อ่ามาดูฝั่งลบนะฮะเลขหนึ่งชี้เป้าไปที่ตัวไหน หนึ่งลบห้าเหลือสี่ หนึ่งลบ หนึ่งลบศูนย์ก็คือหนึ่งลบสิบนั่นเองนะครับ หนึ่งลบสิบก็ได้เก้า ถ้าหนึ่งลบสี่ก็ได้สาม เป็นตัวเลขเหมือนกันอีกนะฮะ ฝั่งนี้ก็สามเก้าสี่ ฝั่งนี้ก็เก้าสี่ฝั่งนี้ก็สี่สองนะ อ้าวเรามาดูว่า เรามาดูว่าสามเก้าสี่ เลขมันวิ่งเก้าอยู่แล้วนะ วิ่งเก้าวิ่งเก้าเนี่ยได้จากตัวนี้นะวิ่งเก้านะ ศูนย์ห้าเดี๋ยวจะเขียนให้ดู คนเข้ามาใหม่จะดูไม่เป็นนะ เลขวิ่งปู่เยี่ยมจะใช้วิธีการสามนะจะไปบวกที่แปด สามบวกแปดก็เป็น สามบวกห้านะสามบวกห้าไปบวกหลักหน่วยนะก็จะได้หลักหน่วย มาที่แปดกับเก้า นะครับผม ตามตัวนี้นะฮะ ตามตัวนี้นะฮะ เห็นไหม เห็นไหมครับ เดี๋ยวจะขยายให้ดู เออนี่นี่เห็นไหม อ่าวิ่งที่แปดกับเก้านะ สูตรบนนะเข้าต่อเนื่องตลอด อ่างวดนี้ก็จะเข้าอีกนะครับผม ศูนย์ห้าเก้าสี่ เก้าสี่เลขวิ่งก็คือ ได้ เจ็ดกับแปดนะครับผม เจ็ดกับแปดจะต้องมาหนึ่งตัว นี่นะนี่นะ เข้าปังปังนะฮะ เข้าที่เก้าเดี๋ยวมาร์คให้นะครับผม เข้าที่เก้า งวดนี้ คิดว่าเจ็ดกับแปดมาตัวนะ แต่ผมจะไม่ไม่บอกว่าจะมาตัวไหนนะครับผม อ่าทีนี้ ถ้าหากว่าเราเดินตัวเลขนะ มันชนกันที่เก้าสี่แล้วก็มาเดินที่หลักร้อยนะ สามเก้าสี่ สี่เก้าสี่ ห้าเก้าสี่ นะครับผม ตัวนี้เดินก็มาเหมือนกันนั่นแหละสี่เก้าสี่ ห้าเก้าสี่ หรือเดินไปอีกตัวก็ได้นะหกเก้าสี่ หกเก้าสี่ ตัวล่างสี่หนึ่ง ชนกันที่สี่หนึ่งนะถ้าเดินลงมานะ ก็จะมาที่สี่สองก็มาที่สี่หนึ่ง นะครับผม สี่หนึ่ง นะ ผลปรากฏว่าเข้านะครับผม ตัวบนเข้าเลยนะฮะเก้าสี่ เก้าสี่ นะครับผมห้าเก้าสี่ ห้าเก้าสี่ ตัวล่างก็มาสี่หนึ่งนะฮะ หนึ่งสี่นะฮะเข้าตัวกลับ นะครับผมเห็นไหม เข้าที่ห้าเก้าสี่ห้าเก้าสี่เก้าสี่เก้าสี่ อ่ะฉะนั้นเลขหนึ่งก็กลายเป็นเลขชี้เป้าได้นะครับเลขเก้าก็กลายเป็นเลขชี้เป้าได้นะครับ อ่าเรามาตามงวดหน้าในคลิปต่อไปกันแล้วกันนะครับงวดนี้หมดเวลาพอดี